สวัสดีตอนเช้าเจ้า อยู่กับแพ้ห้าบรรณาเจ้า รุ่นกันอีกวันนะเจ้าเนาะยำหนูนานะเจ้าเนาะกับ น้องบ่าวแพงเจ้านานจิ้วเจ้า
ครับ
ไป มามามาก็เจอกันรุ่นนะเจ้านี่ ยัง
มันลั่นเนี่ยแต่ว่า มันโดนตัว เออ
เฮ้ยได้แล้ว
น้อย
ลูกมันกะ
อืม อืมน้อย อืม
มาตัวอะไรเขาวันนี้ใครเป็นหนูทองขาวเจ้าตัวน้อย ปะ หมายต่อไป อืม เอาใส่ใกล้ๆกันกันกันเลยกะ
โอ้นี่ตัวนี่ตัวนึง
ฮะ ใกล้ๆกันเลยนี่นะ
น้อย
เอานี่ตัวน้อยมันเก้า
อืม
<laughs> รุ่นเดียวกันเลยเจ้า
มันกินล้ำเลยนะมันมีกิน
เออ หนูน้อยนี่ต้อง ย่างตากแดดทอดกระเทียมเจ้า <laughs> มาลุ้นต่อ หลังนี้
อืม โดน
โดนเหรอ
ตัวน้อย
<laughs> สงสัยแถวนี้จะเป็นหนูน้อย
โอ้ยมันออกมาให้อะแต่ ท่านโดนตัวนี่
ไหน
เฮ้ยตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย
อู้ ใหญ่
โดนเกือบทุกหมายแล้ว จะโดน
นะ
อืมโอ้
ไหน
ตัวใหญ่
โอ้ โอ้ไปขอขอใกล้ๆกันเหรอ
อัน อันนี้ถือว่าใหญ่สุดของมันนี่แหละ
เนาะเนาะอันนี้จะเป็นหนู นี่จะเป็นหนูพุกอยู่นั่นนั้น เออพุกอยู่แต่กี้เป็นน้องท้องขาว เนาะ ไปหมายต่อไป
นี่ก็โดนนี่
โอ้ยนี่ออกมาแล้วพี่น้อง
อืม
ออกมานี่แล้ว เนาะ โอ้ยอันนี้ก็พุกเจ้าตัวใหญ่ ถือว่าใหญ่อยู่นะ ช่วงนี้หนูกำลังมันเจ้า น่ะดู
นี่ตัวใหญ่
อ๋อ อุ้ยตัวนี้เนาะ ตัวใหญ่มากสวยอ้วนตุกๆเลยพอละ ไป ตัวตกแมวเลยตัวนี้นะ <laughs>
อืมโดน
ฮะไปได้ อุ้ยมันอาจจะอยู่ตามตะกี้เนาะอยู่เลี้ยงในตีเดียวกันเลยนะเจ้า มาดูอีกหลังนึง
อืม
เป็นไง
โดน
เยียบ โอ้
ข้าจะข้าจะหนีมันละ
เออเนาะ
แต่มีขุยนี่
หุยเก่ามันก็ เงียบเนาะ
ขุยไหมนะ อุ้ย หมดละไปหมดละ
หมดละกะ
ไปหมดหลังสองหลัง
มา น้อยเดียว
หมดโดน
ฮะ หลังนี้ อืมฝาวเหมือนกันนะเจ้าปกินเนาะ หลังใกล้ๆกัน มา หมายเดียว หมายเดียวหมายสุดท้ายได้จ้ะกันเนี่ย
อืมสุดท้ายแล้วก็
เออ
มันไม่มีสองไม้มีแค่สองอัน
กะอ๋อปุ่นปุ่นปุ่นยังตกขา
มีสองอันตรงนี้
ปุ่นอยู่ โอ้ยเอ้ยหมายนี่สองหลังนี่
ไม้นี่โดนโดนโดน
ฮะ
โดนโดนโดน
กะ หมายนี่ ไหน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 โอ้ยนอนอยู่นี่เจ้า
โดนโดน
ไอ้อย่างนี้ ท้อง ท้องขาวก็ อุ้ยท้องขาวกระปุกท้องขาว
ตัวน้อยเนาะ
อืมรุ่นมาตรฐานนี่พนันเนี่ย
กินล้ำแม่
แต่ตัวน้อยนี่มันมันนะช่วงนี้นะเจ้า
ตัวที่ห้า
อืมได้กี่ตัวละ
ได้ห้าตัวแล้ว
เออ มา นี่เหรอเฮ้ยอันนี้ตัวมาเก็บกะ
ได้มาสุดท้าย
เออ
เดี๋ยวเป็นน้ำล้าง
มาอีกหลังเดียว มา อีกหลังเดียวนี่เจ๊ก็ เฮ้ย นี่
นี่หลังนี่ตัวนึง
มีบ่ ฮะ ไหนไหน บอล อุ้ยหมานตัวดอกสุดท้ายหันก็
ตัว
นะ นะ
อืมหน้า
ยังอยู่
หน้าหลุมพอดี
โอ้ ออกมากับเจอเลยนะเนาะ
ทางเดียวเขาดักน้ำ
นั่นนะ
โอ้เดี๋ยวหกตัวนี่
เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่
หมดแล้วครับ
หมดยัง
หมดแล้ว
ถ้าถ้าใส่หลายก็จะได้หลายกว่านี้นะ
ได้หลายมีโอกาสได้หลายมันมี
เนาะ อันเนี้ย
สิบห้าหลัง
สำหรับบัวกี่หลังก็บัวเขา บัวสิบห้าหลังนะเจ้าหนูกี่ตัวก็
กับดักกับดักหนูหกตัว
หนูหกตัวเลย นี่ โอ้ย อันนี้พุกแล้วนะเนี่ยนี่ก็ นะคะเออ เดี๋ยว นี่ นี่อันนี้จะเป็นอันนี้เป็นหนูพุกนะเจ้า อืม ไป
ครบอะหมดละ
ไปครับ อันนี้เดี๋ยวรอรอดูปอไทยบ้านเนาะมาได้หลายได้น้อยจะได้เจ้า มา เอาละจ้าเนาะหมดละมาดูผลงานกัน <laughs> วางข้างล่างนี่ก็ได้อยู่ก้านี่
เรียกก่อน
ทำเปียกเอาอย่างวางก่อน โอ้ยพอขนาดเตอะพี่น้องเลย สี่ตัวละ <laughs> นี่ลูกเหมือนกันทองขาว <laughs> นี่ผลงานผลงานน้องบ่าวแพงไว้นี่เจ้านี่นี่ทั้งหมดหกตัวนะเจ้า เอาละจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้นะเจ้าก็คงต้องขอฝากคลิปไปเพียงแต่อีเจ้าขอบคุณทุกการรับชมถึงท้ายคลิปนะเจ้าเนาะหนูเขาได้หลายอยู่นะเนาะนี่นี่นี่ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเกิดไปดูของบัตรไทยบ้านเนาะ มานแค่ไหนเนาะโอ้ยยังอยู่ปุ่นอยู่เนี่ย เอาละ บ่าวไทยบ้านอยู่ปุ่นนะเจ้า กำลังมา ไป เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกระแพงนะเจ้า บ่าวไทยบ้านจะได้หลายก็ เห็น เอาละเว้ย ถึงขั้นได้หาบกันเนาะนี่ เป็นจังได้บ่าว <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาใกล้ๆพอใกล้ๆเด้อ อันนะ อุ้ยพอเถอะ <laughs> ดอดอ ฮู
หาหาอยู่
สุดๆหวาน